สองสองสี่ สองห้า สองสามหก
อืมต้องอ่านทุกวันนะหมวย
สองสี่แปด
ว่างๆก็อ่านทุกวัน
ไม่วันก่อนท่อง
สองห้าสิบ
สองหนึ่งสองสองสองสี่ก็ท่องได้
สองสอง
หัวดีหัว
โอ้ ชี
สอง
หัวโหนกหัวเด็ก
สอง
ท่องได้ท่องสูตรคูณได้เหลือเชื่อ
หก สอง
แต่ไม่ต้องนั่นแหละ
สองหกสิบสอง
สอง สองหกสิบสอง
สองเจ็ดสิบสี่
วันนี้เอาไป
สองเจ็ดสิบสี่
ซื้อของมั่งยัดให้เขามั่ง
สองแปดสิบหก
ซาชัย
สองแปดสิบหก
เมื่อวานสี่พันห้า
สองเก้าสิบแปด
คือก็เกรงใจไงเที่ยวจ่ายว่า
สองเก้าสิบแปด
เอาแม่ค้าอ้าวมีเหรียญสองสามพันร้อยห้าร้อยเอาไหม
สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเป็น
เอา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 
สิบยี่สิบ
ยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง
สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง
สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
อืม